มอน
ใคร
มอน
จ้า Yes.
เนี่ยพอแว่น
ไม่หนาวเลย
ก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ยาดม
เห็นจอยหรือเปล่า
หนาว
เห็น
เห็นด้วยเหรอว้าย
จ้า เห็นหน่อยเดียว
เราจะมียาดมไว้พกตลอด
โคตรหนาว ยาดมมันจะแก้หนาว
มาเรามากายภาพบำบัดกันก่อน
หลังจากที่เราลงมาจากอำเภอลี้ที่เป็นทางโค้งมากๆนะคะ เราก็หลับกันมาตลอดเส้นทาง ตอนนี้เราตื่นมาอีกทีนึงก็เช้าแล้วค่ะ เราก็เดินทางทัวร์ก็พาเรามาตลอดเส้นทางนะคะ นี่พอเราตื่นมาเราก็พบกับบรรยากาศข้างทางที่มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเส้นทางที่ไปดอยม่อนจองนี่จะแบบเหมือนเป็นวิวบนภูเขาอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ฟินมากๆค่ะ สวยงามขณะที่เรากำลังเดินทางเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ หมอกเยอะมาก จนเรามีบางช่วงนี่ขับรถ รถที่ขับไปนี่มองแทบไม่เห็นทางเลยนะคะ ต้องคอยเปิดไฟกระพริบกระพริบใส่กันเป็นสัญญาณให้กันตลอดเส้นทางเลยนะคะ คือว่าหมอกหนามากๆค่ะ เรามาแวะตลาด ที่นี่คือต้นยางขาวๆ หมูก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เรามาที่อมก๋อยกันนะคะ อมก๋อย หนาวหนาวหนาวค่ะ ดูดู อากาศจะเข้า ความหนาวมันจะเข้ามาในเสื้อเรานะคะ เราจะไปหาซื้อหมูย่าง หรือเราจะไปเข้าห้องน้ำกันก่อน แล้วก็เราแวะข้างทางนะ ศูนย์แสดงจำหน่ายสินค้าเทศบาลตำบลอมก๋อยค่ะ มีทีมงานเรามาด้วยกันนะคะ ข้างหน้า ก็มีชาวบ้านเทศบาลตำบลอมก๋อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แสงทอง เทศบาล นี่คือที่เราจะไปนะคะ หอสิงโตเขาว่ากันหอสิงโต ม่อนจองนะคะเราจะไปที่นี่กันค่ะ ต้องไปวัดมีวัดแสงทองนะคะ แล้วก็พระธาตุดอยแก้ว ชาวบ้านเอง เดี๋ยวเราไปห้องน้ำกันนะคะ โอ้ยไวเวอร์ <laughs> อะไรไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
คืออะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นแกงโฮะวิญญาณโฮะละ
โอ้ย
แล้วก็วิญญาณไก่ไปละ
ควันออกปากอ่ะ เฮ้ย นี่เวลาพูดออกควันออกปากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่ามีควันออกปากแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยที่อันนี้ที่ม่อนจ่อมไหมคะอันนี้
ได้บรรยากาศดีมาก อาหารพื้นเมือง
ซื้ออาหารขึ้นไปกินบน
เลาะตอนยอนมากเลยค่ะตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลย
ม่อนจองนะคะ
อืม
อะไรอะลูกยังไม่ได้กินเลยหนูจะมากินของพี่ได้ไงเรา
นั่นไงบนหมาเรียบร้อย
หมาโดนปล้นวะ
โตต้าเจ อันนี้เป็นร้านอาหารเจเลยนะคะอันนี้คืออะไรคะ
ไส้อั่วเจค่ะ
อีเราต้องลองไหม ไส้อั่วเราลองไหม จะมีคนกินด้วยไหมถ้าซื้อไป
อร่อยนะคะ
เอา อันหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
อันเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
เอาสองอันก็ได้ค่ะ
ปูลิ
เป็นจุดขึ้นอีกจุดหนึ่ง ห้วยปูลิง ม่อนจองขึ้นได้สองจุด ที่หมู่บ้านมูเซอร์กับที่ห้วยปูลิง ถ้าที่ห้วยปูลิงจะเดินใกล้กว่า แต่ว่าทางจะชัน
อ๋อแต่ทางชันไม่เป็นไร
จ้างไปเลย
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 นี่เราจอดรถแล้วก็ทำการ
ใช้เงินแก้ปัญหา
แบ่งสมบัติ
เราไปแค่กินระหว่างทางพอ
ส่วนตัวเราจะต้องไปรถนะคะอันนี้
ไม่มีได้
อุปกรณ์เราจะให้ลูกหาบ เอาขึ้นไปให้นะคะ
ฉันประเมินดูแล้ว
7 กิโล เอ้ยไม่ใช่ <laughs> กิโลละ 70
ฉันไม่โกงด้วย 1 ใครยังไม่เข้า 1 2 3เย่อีกทีหนึ่ง 1 2 3 1 2 3เดี๋ยวนะ 1 2 3
ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถคอก ขึ้นไปแล้วนะคะ
ก่อนมันจะมีเหยียบคอก่อน
เฮ้ย เราต้องมาแวะเช็คชื่อบนอุทยานก่อนนะคะ เพราะว่าเขาทางอุทยานจะให้เราขึ้นมาได้แค่วันละ
อุ้ยมันลงเลยอะ
200 คน ไม่ให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าต้องจำกัดจำนวนคนที่ขึ้นมาค่ะ เพราะการเดินทางรถสวนกันก็ค่อนข้างยากลำบากค่ะ ก็เลยต้องมีการควบคุมอย่างดี อันนี้ก็เป็น บนภูเขานะคะ
ใจเย็นดิเขาอนุญาตแล้วเราไม่ได้ขโมยไม่ต้องรีบ
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย เฟิร์น ปลง เขาบอกเฟิร์น
พี่เสร็จยัง
ตอนไปแวะเห็นไหมมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะถึงยอดสักทีวะ มันลุ้นไง มันลุ้นกับ ไอ้ทางแบบเนี้ย อ๋อ
เย็นจิ้วๆเลย
เดี๋ยวผมเดินไปจองที่กลางเต็นท์
นี่เราจะเดินขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ไกด์เราบอกว่าเดินตรงขึ้นไปอย่างเดียว นี่ เราฝาก ให้เขา กิโลละ70 บาท
คนไม่ได้แบกของนะครับของแบกคน
ให้ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวเราหาอะไรรองท้องก่อนออกเดินทาง
แม่งไปดิบเลย โอ้โหจับเวลา
มันเด็ก
ยายอย่าทิ้งเรานะ
นี่คือคำขอ เอาใหม่สิ
มันไส้จริงเลยว่ะ
อุ้ย เดี๋ยวจะมาเรียกเสียงฮาอีก อารยพร
ขา
เป็นยังไงบ้าง
ก็
พอไหวไหม
ตอนแรกเวียนหัวก่อนจะขึ้นมา
ตอนนี้หายแล้ว
พอมาเจอรถคอกปุ๊บ หายเลยหายเวียนหัวตอนนี้ล่ะ
หอบแดดแทน
ไม่เป็นไรค่ะ หนักมันหนัก
ตรงเนี้ยเดินไปถึงพี่ชัยไม่ชันเท่าไหร่
นี่เราแวะกินข้าวกัน
มีไก่ด้วยทุกคนเอาไหม
เราเดินขึ้นมารู้สึกเหนื่อยมาก
ไก่ทอดนะหนูว่า
ลองท้องแล้วก็เติมน้ำ
กินมันนิดหน่อย
ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะคะ ชีวิตต้องสู้ค่ะ
ทำเป็นถือหมวกไป
อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเป้าหมายอยู่ตรงนั้น
เออเป้าหมายอยู่
แต่เราใช้เวลาเท่าไหร่
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าที่เราจะเดินไปพักอะไรอยู่ตรงไหน เราจะไปนอนอยู่ตรงไหน นู่นค่ะ ตรงกลางนู่นนะคะ ตรงนี้เลย ที่เราจะไปนอนนะคะ เราก็จะเดินไปตามสันเขาเนี่ย จากที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเดิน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 ไป ลูกหาบบอกว่าประมาณอีก4 กิโลค่ะ
ถ่ายรูปเลยกดนะ เมื่อคุณเร็วกว่า
แต่ดูชันดิ
แต่ชัน
ชัน
น้อยประกัน2 กิโลเลยนะ
ก็ที่น้องบอกไงว่าเดินขึ้นมาทางนี้ไง
นี่ไง มันชันมากถ้ามาจากทางนี้
ตายอ่ะ
เราก็ไปทางที่เหมาะสมกับเราแล้วกัน ดอยม่อนจอง อย่างน้อยเราก็เห็นป้ายแล้ว ไปต่อ สู้ๆนะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงทางลาบ ก็จะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันหน่อยสำหรับเส้นทางลาบ
ยิ้มได้แป๊บเดียวละจ้า
ยิ้มหน่อย แล้วเราก็พักกันอีกแล้ว ทุกๆกี่เมตรวะ
100 เมตร ไม่ถึง
ทุก50 เมตร
ทุก100 เมตร
สู้ต่อไปทาคิชิ
วันนี้อย่าตัดหน้าเขา
ดู มีคนมาเอา ซะเอาดินออกเป็นขั้นบันไดทางเดินให้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับน้ำใจ อันงดงาม
มามา
นั่งไหม
จานมานั่ง
แลกกันมาอะ นั่งไหม นั่งไหม นั่งไหม
ใกล้ถึงทางออกแล้ว ตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะคะว้าย ออกมาแล้ว เราออกมาจาก ป่าที่เราเดินทางมาแล้วนะคะแล้วเราก็ต้องไต่เขาขึ้นมาอีกจ้า ถึงแล้วนะคะ ดอยม่อนจอง
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก หลังจากที่เราขึ้นเขามานิดหน่อยนะคะ นี่แล้วมันจะมีทางแยกออกไปสองทางนะคะ ทางหนึ่งที่เขาเดินไปนั่นก็จะไปที่พักเลย โดยไม่ปีนขึ้นมาบนเขาลูกนี้นะคะ ถ้าเราขึ้นมาบนเขาลูกนี้เราก็จะ มันก็จะชันหน่อยนะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อย แต่เราก็จะได้ชมบรรยากาศที่สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ ดูสวยไหมคะ ตรงนี้ที่เรากำลังจะไปนี้เรียกว่าเนินหมาหอบนะคะนี่เขากำลังเดินอยู่ข้างบนค่ะ แต่ถ่ายแล้วจะสวยมากนะคะ เดินอ้อมเขามาจากเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันค่ะ วิ่ง ถึงแล้ว ขึ้นไปดู ว้าว สวยมาก สุดยอดเลย เก่งนะเนี่ยนั่นที่สุด โอ้ ไปที่พักดีกว่าค่ะ ไง ที่กลาง ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ของเรานะคะ ห้ามเสียงดังเขาบอกห้ามเสียงดัง ก็แล้วแต่เลยนะคะ ว่าใครจะจับจองกางเต็นท์ตรงไหนนะคะ เราก็เดินลงมาเมื่อกี้ เพื่อที่จะมากางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะคะ ที่นี่จะเย็นมาก เพราะว่าเขาไม่ให้กางที่ข้างบนเพราะว่าลมจะแรงนะคะ ว่าแต่ว่าเต็นท์เราอยู่ไหน เดินหากว่าจะจองได้ครบ9 คน
และเน็ตต้องดีด้วยนะ
บ๊วยไหมคะ
บวยบวยอะไร
บ๊วยคะ
บวยอะไร
บ๊วย Japan. This is made of Japan. This is Japanese.
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่
เซเว่น
7 7 7 11 หวาน
มันหวาน
คืนนี้จะนอน
หวานมากอุ้ย
คืนนี้จะนอนหลับไหม
คืนนี้เหรอ
ขนาดใส่เสื้อ
คืนนี้นอนหลับสิ
หนาวเลย
ก็ดีต่อใจ
เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
หวานอร่อย ยายกินไม่หยุดเลยเนี่ย
ไป อ้าวเหรอ
กับโซดา
อานาลีกินแล้วเหรอ
กินแล้ว
มันหวานอร่อยมันไม่มีกลิ่นแบบ
วันนี้เรานอนอยู่ที่นี่กันนะคะ วันนี้ หลับฝันดีนะคะเพื่อนๆ
วันนี้ก็กินบ๊วย บ๊วยชื่อบ๊วยขึ้นที่
สวัสดีเช้าวัน อาทิตย์ ที่ม่อนจ่อม ว้ายม่อนจ่อมม่อนจ่อม เหนื่อยมากสวยมาก
สวัสดีตอนเช้ามันจ่อม
หายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน สวยมาก
เอาสุดเก็บแล้ว
360 องศา กับบรรยากาศสวยๆเลยค่ะ นี่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทริปเรานะคะ
เออไม่ไหวแล้วค่ะ
ถึงขั้นนั่งเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 นาฬิกานะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เช้านี้ แต่เรามา รับบรรยากาศสวยๆบน หน้าผา ของม่อนจองก่อนนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ อะไรนะ หัวสิงค่ะ หัวสิง เขาลักษณะเป็นหน้าผาที่คล้ายๆรูปหัวสิงนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ที่ม่อนจองนะคะ เชียงใหม่ค่ะ สวยงามมาก สวยสวยสวย นี่เดี๋ยวหันดู ให้ดู 360 องศานะคะ ที่ม่อนจองเชียงใหม่จ้า ตอนนี้ 6:15 นะคะ คือสวยมาก ดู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  บรรยากาศสุดๆเลยค่ะ สวยสวย ได้ถึงหัวสิงแล้ว
ชอบอะเมื่อกี้ หนึ่งสองปุ่มสีขาวอะเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เห็นมีแชะแชะเลยอะ
ไม่เป็นไรกดไปเลย
อ่ะรัวรัว
มีภาพของมันเอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9
มันจะหัวสิงพอดีเลย เออ
ถ่ายครึ่งตัว
เออ
ต้องมั่นใจหน่อยดีโห
เพราะว่าแสงมันจะหน้าเราจะสวยดีอยู่แล้ว สว่าง
มันดูน่ารักธรรมชาติไง
ไม่มีไฟ
ดูไม่แรดดี
เฮ้ยรูปวงนี้สวย
ใช่ เพราะว่าแสงมัน ไอ้ถ่ายภาพไกลอยู่
โอ้ยสิ่งต้องถ่ายตอนเย็นถึงจะสวย
เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ เรากำลังเดินอ้อมเขาลงนะคะ เรามองไปข้างล่างก็จะเสียวๆนิดหนึ่ง ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็จะอ้อมลงไปเหมือน ตรง ที่จะตอนที่เราขึ้นมาเมื่อวานนี้นะคะแหละเราก็ไต่ลง
ขามาขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ นู่นเราเห็นทางออกแล้วจ้านู่นเดี๋ยวเราจะเดินกลับประมาณ 6 กิโลอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่เรามาถึงกลางทาง ป้ายบอกกลับมูเซอร์จ้า ถ่ายรูปนิดนึงเป็นที่ระลึก นี่นั่งรถคอกลับนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ